สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวง ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงรายวันดวงประจำวันที่ 16 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 เป็นดวงของผู้เกิดทั้ง 7 วันเกิดนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกการกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับขอบคุณในการกดแชร์กดไลค์ขอบคุณในทุกคำคอมเมนต์นะครับ การอ่านไพ่พยากรณ์ดวงนั้นเป็นการอ่านดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เป็นดวงเฉพาะเจาะจง ส่วนบุคคลผู้หนึ่งผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาจึงอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าอาจจะไม่ตรงกับดวงของผู้ใดเลยก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับก็ขอให้รับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจเป็นแนวทางของท่านเท่านั้นก็พอนะครับขอบคุณครับ ดวงของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ Wheel of Fortune การงานของชาววันอาทิตย์วันนี้นะครับวันนี้ก็เป็นวัน ดีๆที่โอกาสดีๆนั้นจะมีเข้ามาให้กับชาววันอาทิตย์นะครับคนที่ว่างงาน ก็มีโอกาสในเรื่องของการที่จะมีงานเข้ามานะครับโอกาสของงานเข้ามาก็รีบคว้าเอาไว้ก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็อย่าปล่อยโอกาสให้หลุดลอยไปนะครับความก้าวหน้านั้นรออยู่เบื้องหน้า คนที่ทำงานอยู่แล้วนะครับหรือมีธุรกิจก็เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นนะครับอาจจะมีการเลื่อนขั้นเพิ่มเงินเดือนมีการขยับขยายในเรื่องของธุรกิจ หรืออาจจะมีช่องทางใหม่ๆในการที่จะหาเงินสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นมีเข้ามาให้กับชาววันอาทิตย์นะครับ Four of Wands สี่ไม้เท้า บางคนก็จะมีธุรกิจเล็กๆเกิดขึ้นเป็นของตนเองนะครับที่จะมีความมั่นคงมีความก้าวหน้าสามารถสำเร็จได้ดีแม้ว่าจะเป็นธุรกิจเล็กๆในวันนี้ก็ตามนะครับ Nine of Pentacles อัศวินถือเหรียญ ด้วยการที่เป็นผู้นักคิดนักวางแผนที่ดีนะครับมีการใช้สติปัญญาในการที่จะบริหารงานทำงานทำตามหน้าที่ได้ดี ก็ให้งานนั้นออกมาเป็นผลที่ดีนะครับก็ทำให้มีลาภผล เกิดรายได้ที่งอกงามที่ดี ในเรื่องการเงินวันนี้ก็จะมีเป้าหมายที่อาจจะมีการนำเงินออมนั้นออกมาลงทุนหรือบางทีก็มองหาแหล่งเงินทุน ที่จะนำมาใช้ในการลงทุนนะครับการเงินก็จะเกิดความ คล่องตัวที่ดีวันนี้ก็มีโอกาสในเรื่องของการที่จะ ได้ลุ้นในเรื่องของลาภก้อนใหญ่ ให้มีเกิดขึ้นได้นะครับบางคนก็จะได้รับมรดกที่เป็นอสังหาริมทรัพย์วันนี้ จะลงทุนทำอะไรก็ตามนะครับก็จะเกิดผลกลับ ที่ดีนะครับกำไรเติบโตได้ดีก็ทำให้การเงินเกิดความสภาพคล่องได้ดีในอนาคตนะครับในเรื่องความรักคนโสด ถ้ามีการเดินทางก็อาจจะได้พบใครสักคนนะครับบางคนก็อาจจะได้พบเจอกันในที่สาธารณะ ที่จะเป็นรักที่ดีๆในอนาคตได้นะครับ ที่จะสู่การเป็นครอบครัวที่ดี ได้ดีในอนาคต บางคนที่มีคู่นะครับความรักก็มีความสุขสดใสที่ดี มีความสุขที่ได้อยู่คลุกคลีด้วยกันในวันนี้นะครับส่วนคู่ที่มีความรักเรื่อยๆเอื่อยๆมาตลอดนะครับวันนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ให้วันนี้มีความรักที่สดใส อาจจะมีกิจกรรมที่ร่วมกันที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นดูมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นที่จะเพิ่มความสุขให้กับความรักมากขึ้นนะครับ ก็ขอให้ชาววันอาทิตย์ มีสุขภาพที่แข็งแรงมีการงานดีการเงินดีมีความรักที่ดีมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ Ten of Wands 10 ไม้เท้า การงานของชาววันจันทร์วันนี้งานก็มีมากมายนะครับที่ยังต้องเหน็ดเหนื่อย งานประจำงานอดิเรกงานหลักงานเสริมที่มีนะครับบางคนก็อาจจะ ต้องทำหามรุ่งหามค่ำ กับเวลางานบางทีงานปกติเวลาปกตินั้นหมดแล้วแต่ก็ยังต้องทำงานต่อหรือบางคนก็อาจจะมีการนำกลับไปทำต่อที่บ้านนะครับเพื่อให้งานนั้นเกิดความสำเร็จเสร็จสิ้นขึ้นตามกำหนดการ ก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาในเรื่องของการพักผ่อนสักเท่าไหร่นะครับในวันนี้ King of Wands ราชาถือไม้เท้าเป็นผู้ที่ทำงานที่ดีนะครับเป็นที่ ได้รับการเชื่อถือได้รับการไว้วางใจ จากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีก็จะได้รับมอบหมายในเรื่องของงานใหญ่งานสำคัญให้รับผิดชอบ หรือจะได้มีการเลื่อนขั้นให้มีการทำหน้าที่รับผิดชอบในตำแหน่งที่สำคัญยิ่งกว่าเดิมเกิดขึ้นได้นะครับ The Tower สถานการณ์ที่เกิดขึ้น ที่ไม่ควรที่จะประมาทนะครับที่อาจจะไม่มีอะไรบอกเหตุล่วงหน้าที่ให้เราได้เตรียมตัว เตรียมมือที่จะรับเหตุการณ์ล่วงหน้า ทางที่ดีที่สุดวันนี้ก็ให้ทำงานอย่างมีสติมีความรอบคอบให้อารมณ์นั้นเป็นปกติที่ดี เพื่อเกิดอะไรขึ้นก็สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยสติและความสามารถอย่างรอบคอบนะครับในเรื่องการเงินถึงจะมีรายได้ที่ดีที่การงานนั้นประสบความสำเร็จที่ดีก็ตามนะครับแต่ภาระการใช้จ่ายภาระที่รับผิดชอบ ก็มีอยู่มากเช่นกันการใช้จ่ายอย่างรอบคอบระมัดระวังไม่อยู่บนเส้นทางที่มีความประมาททางการเงินนะครับก็จะไม่ทำให้เกิดความเดือดร้อนในเรื่องของการเงินขึ้น ในเรื่องความรักนะครับคนโสดก็มีโอกาสที่จะได้พบคนที่ถูกใจนะครับที่มีฐานะทางการงานที่ดี สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับที่พบกับคนถูกสเปคก็ตาม แต่บางที อาจจะเป็นผู้ที่มีครอบครัวแล้วก็ได้ที่จะสร้างความกดดันให้เกิดขึ้นในเรื่องของสถานการณ์ความรักเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับก็ขอให้ดูกันดีๆก่อนที่จะรักนะครับ คนที่มีคู่บางคู่ก็อาจจะใช้เวลาทำแต่งานมากเกินไปนะครับก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับเรื่องความรักความสัมพันธ์นัก บางคู่ก็อาจจะ มีการเกิดทะเลาะกันได้นะครับถ้าไม่ระงับอารมณ์ไม่ควบคุมสติที่ดีก็อาจจะทำให้เกิดการบานปลายขึ้นได้นะครับก็หันหน้าคุยกันด้วยความรักค่อยๆต้อยถี่ต้อยหาใสด้วยกันนะครับ ก็ขอให้ชาววันจันทร์มีสุขภาพที่แข็งแรงการงานดีการเงินดีมีความรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับ Seven of Swords 7 ดาบ ความไม่ชอบมาพากล การงานหรือการทำธุรกิจร่วมกับผู้หนึ่งผู้ใดนะครับ ก็ให้มีความรอบคอบมีความระมัดระวังที่บางทีนั้นอาจจะเสียเปรียบเสียทีให้กับผู้ที่คิดจะจ้องเอาเปรียบก็ให้ตรวจสอบความถูกต้องนะครับความตรงไปตรงมาให้มีความชัดเจนเกิดขึ้น Nine of Swords 9 ดาบ งานอาจจะมี การสร้างความหนักใจให้เกิดขึ้นนะครับที่อาจจะทำให้ ต้องคิดมากในวันนี้ที่อาจจะสร้างความกดดันให้มากพอสมควรหรือบางทีก็อาจจะมีการคิดกังวลเกิน กว่าเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้นะครับ The Chariot อุปสรรค ปัญหาวันนี้ที่ต้องฟันฝ่าด้วยความเหน็ดเหนื่อย ด้วยตัวเองก็ต้อง ใช้ความสามารถพอสมควรนะครับกว่าจะ สำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยดีแต่ด้วยหัวใจของนักสู้ไม่ท้อก็ลุยไม่ถอยนะครับ ก็สามารถพบกับชัยชนะได้ด้วยดีบางคนนั้นอาจจะต้องเดินทางไกลนะครับอาจจะไปถึงต่างประเทศเกิดขึ้นได้หรือวันนี้ก็อาจจะมีการทำ ธุรกิจที่อาจจะเกี่ยวข้องกับยานยนต์อย่างรถยนต์เรือเครื่องบิน หรืออาจจะมีการทำงานที่เกี่ยวกับการขนส่งก็ได้นะครับ ในเรื่องการเงินวันนี้ก็ต้อง ขยันตัวเป็นเกลียวนะครับกับรายจ่ายที่รออยู่ อาจจะเกิดการเครียดกับการกังวลในเรื่องของการเงิน ในที่จะใช้เงินหมุนเวียนในวันนี้นะครับที่อาจจะกลัวว่า รายรับที่มีเข้ามานั้นอาจจะไม่พอไม่ทันกับรายจ่าย บางคนก็อาจจะมีการเสียเงินเสียทรัพย์สินได้นะครับที่อาจจะ เกิดการถูกลักขโมยขึ้นหรืออาจจะถูกคดโกงหรือบางทีชาววันอังคารเองอาจจะมีการหลงลืมในเรื่องของเงินทอง ก็ได้นะครับ ในเรื่องความรัก คนโสดอาจจะ มีความคิดกังวลที่อาจจะพบเจอรักที่ต้องมีคู่แข่งนะครับหรือเป็นรักที่ อาจจะมีการปกปิดไม่มีการเปิดเผยหรือบางทีก็อาจจะเป็นรักที่ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นอาจจะไม่เห็นดีเห็นงามไม่มีความเห็นชอบด้วยก็ได้นะครับก็อาจจะทำให้เกิดความคิดกังวลขึ้น ส่วนคนที่มีคู่ก็อาจจะมีความคิดกังวลกับสถานการณ์ความรักที่อาจจะต้องห่างกันด้วยเหตุของหน้าที่นะครับหรือสถานการณ์ มีความคิดมากกลัวจะมีการปันใจเกิดขึ้นหรือกลัวว่าความรักนั้นจะไม่มีความมั่นคงนะครับก็ทำให้เกิดการคิดมากขึ้น ก็ขอให้ชาววันอังคารมีสุขภาพที่แข็งแรงมีการงานดีการเงินดีมีความรักที่ดีมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธนะครับอัศวินถือไม้เท้า Knight of Wands การงานวันนี้ชาววันพุธนั้นอาจจะต้องมีการวิ่งเต้นในเรื่องของการงานพอสมควรนะครับหรืออาจจะมีการเดินทางไกลเพื่อไปจัดการกับงานนะครับหรืองานนั้นอาจจะมีมากมี ต้องให้มีความกระตือรือร้นในเรื่องของการทำงานเพื่อที่จะให้งานนั้นเกิดความสำเร็จเสร็จสิ้นให้สำเร็จทันโดยไวตามกำหนดการนะครับ Two of Cups สองถ้วย การทำงานที่มีความรู้ใจกันและกัน หรือมีผู้ร่วมงานที่ดีหุ้นส่วนที่ดี หรืองานที่ทำด้วยความรักด้วยความชอบนะครับหรืองานที่วันนี้บางทีอาจจะต้องอาศัยความร่วมมือจากคนรักหรือคู่รักนะครับที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการงานเพื่อที่จะให้งานนั้นนำเดินไปได้ด้วยดีมีความสำเร็จที่ดีเกิดขึ้นนะครับ The Lovers สถานการณ์ของการงานวันนี้ที่บางทีจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจนะครับที่อาจจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ระหว่างงานเก่ากับงานใหม่ที่มีเข้ามานะครับบางที ก็อาจจะไม่ได้เลือกทั้งงานเก่างานใหม่แต่ก็ตัดสินใจตามควบคู่กันไปพร้อมๆกัน ด้วยความรู้ด้วยความสามารถด้วยความชอบนะครับก็ทำให้เกิดความสำเร็จได้ด้วยดี ในเรื่องการเงินก็ มีความพยายามอย่างมากนะครับเพื่องาน ที่จะได้สำเร็จเสร็จเกิดขึ้นมานะครับเพื่อที่จะ ให้มีรายรับ ที่จะมาจัดการกับรายจ่ายที่รอสะสางรอการชำระอยู่รอการปลดเปลื้องให้เสร็จสิ้นนะครับก็มีโอกาสที่ จะได้รับในเรื่องของการช่วยเหลือในเรื่องการเงินเกิดขึ้นได้นะครับถ้าว่ามีความเดือดร้อนในเรื่องของการเงินก็จะมีคนให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดีก็ทำให้เกิดสภาพคล่องตัวขึ้นนะครับ และก็มีโอกาสที่จะได้หาเงินอะไรได้ก็มาหลายๆช่องทาง ก็จะช่วยให้สภาพของการเงินนั้นมีความคล่องตัวยิ่งขึ้น ในเรื่องความรักนะครับคนโสดการเดินทางก็อาจจะทำให้เกิดพบรักกันขึ้นมีคนที่เข้ามาคุยเข้ามาจีบ อาจจะรุกจีบหนักได้นะครับก็มีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นความรักที่เป็นคู่ที่ดีได้ในอนาคตนะครับคนที่มีคู่ก็มีความรักที่ดีๆให้กัน เกิดความสุขกายสบายใจนะครับมีความสดชื่นสมหวังในความรัก บางคู่ก็อาจจะมีการไปท่องเที่ยวเพื่อที่จะทำกิจกรรมอะไรดีๆด้วยกันนะครับเพื่อความรักที่มีความมั่นคงแนบแน่นยิ่งขึ้น ก็ขอให้ชาววันพุธมีสุขภาพที่แข็งแรงมีการงานดีการเงินดีมีความรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ Six of Wands 6ไม้เท้า ความสำเร็จ ได้ชัยชนะจากความเพียรความพยายามมานะครับใครที่สมัครงานที่จะเข้าองค์กรใดหรือรัฐวิสาหกิจหรือรับราชการนะครับก็มีโอกาสในการที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนั้นนะครับ Page of Swords เด็กถือดาบข่าวบางอย่างที่อาจจะทำให้เกิดความหงุดหงิดทำให้เกิดความคิดกังวลขึ้นว่าการงานนั้นจะมีปัญหาเกิดขึ้นหรือไม่นะครับหรืออาจจะมีปัญหาที่เข้ามาจุกจิก ก็ทำให้เกิดอารมณ์เสียเกิดขึ้นได้นะครับ ชาววันพฤหัสบดีก็ต้องระงับควบคุมอารมณ์ดีๆนะครับในวันนี้จะได้ไม่เกิดความเสียหายในเรื่องของการงานนะครับ Eight of Wands นะครับแปดไม้เท้าโอกาสดีๆในเรื่องของการงานที่มีพุ่งเข้ามา ก็ต้องจัดลำดับในเรื่องของความสำคัญความจำเป็นก่อนหลังของการงานนะครับเพื่องานนั้นจะได้ดำเนินการไปด้วยความคล่องตัวบางคนก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันขึ้นอาจจะสู่ตำแหน่งหรือการงานที่ดีกว่าเดิมเกิดขึ้นกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งบางคนวันนี้ก็อาจจะมีการเดินทางไปต่างประเทศขึ้นนะครับหรืออาจจะมีการติดต่องานกับชาวต่างชาติ ในเรื่องการเงินวันนี้ก็มีโอกาสในการที่จะได้ลุ้นรับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะครับที่อาจจะเกิดขึ้นเกิดความสำเร็จได้การเงินก็มีความคล่องตัวที่ดีแต่อาจจะมีเรื่องกังวลกับรายจ่ายนะครับที่อาจจะเกี่ยวกับบุตรหลานบริวารที่อาจจะมีเข้ามาในเรื่องปัญหารายจ่ายที่จุกจิกมากพอสมควรเช่นกันนะครับในเรื่องความรักคนโสดนะครับก็อาจจะต้องใช้เวลารอคอยกับความสมหวัง บางคนนั้นก็อาจจะมีการ พบกับสถานการณ์รักที่มีความอึมครึมที่ทำให้ใจนั้นเกิดคิดกังวลนะครับ บางทีความรักนั้นอาจจะเข้ามารวดเร็วอย่างกระทันหันนะครับโดยที่ยังไม่ทันได้ตั้งตัวก็ทำให้เกิดความคิดกังวลในความรักขึ้น ส่วนคนที่มีคู่ความรักก็มีความเติบโตพัฒนาดียิ่งขึ้นนะครับวันนี้อาจจะมีการเดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันก็เป็นสิ่งที่ดีๆต่อกันนะครับที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดี มีสุขภาพที่แข็งแรงมีการงานดีการเงินดี มีความรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับ The Tower นะครับจากวันศุกร์การเปลี่ยนแปลงที่บางทีนั้น เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เกิดขึ้นนะครับหรือบางสิ่งบางอย่างนั้นก็อาจจะถึงกล่าวยุติลงหรือบางงาน จะต้องจบสิ้นลงหรืองานบางงานที่ได้ทำมาด้วยความยากลำบากพอสมควรนะครับก็จะ ที่ต้องทุ่มเทอย่างทุกข์ยากสุดๆนะครับก็อาจจะต้องยุติลงหรือสำเร็จเสร็จสิ้นลงในวันนี้นะครับ Three of Cups 3ถ้วย การได้เฉลิมฉลองกับความสำเร็จที่ทำมาด้วยความเหน็ดเหนื่อยสำเร็จคุ้มกับความเหนื่อยนะครับด้วยความเหนื่อยยากลำบากที่ได้ทุ่มเทมาอย่างเต็มที่ The Empress ธุรกิจการ งานนั้นก็สู่ความรุ่งเรืองมีความก้าวหน้าเติบโตมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีการขยับขยายสาขาและก็มีความมั่นคงเกิดขึ้นใน การงานในธุรกิจได้เป็นอย่างดีนะครับ ในเรื่องการเงินก็มีความคล่องตัวที่ดีทรัพย์สินเงินทองนั้นไม่มีความขาดแคลนรายจ่ายก็ มีการ ใช้จ่ายจากการร่วมกลุ่มสังสรรค์ต่างๆนะครับและก็การใช้จ่ายก็ต้อง ระมัดระวังในเรื่องของการที่อาจจะเกิดการเสียเงินก้อนอย่างกระทันหันเกิดขึ้นได้นะครับหรืออาจจะใช้จ่ายเป็นค่าซ่อมแซมกับสิ่งของหรือของที่มีการชำรุดเสียหายเกิดขึ้นได้นะครับ ในเรื่องความรักคนโสดบางทีความรักนั้น ไม่เกิดขึ้นดังที่หวังนะครับหรือ ไม่มีความสุขในเรื่องของความรักเกิดขึ้นในวันนี้ แม้ว่าจะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาคุยก็ตามนะครับส่วนคนที่มีคู่ความสุขความโชคดีกับความรักที่ราบรื่นบางคู่นั้นก็จะมีข่าวดีในเรื่องของการที่จะมีการตั้งครรภ์ที่จะมีบุตรด้วยกันนะครับบางคู่ก็ต้องระมัดระวัง บางทีในเรื่องของการเฉลิมฉลองอาจจะเพลิดเพลินเกินไปก็อาจจะทำให้เป็นปัญหาเกิดขึ้นกับคนที่รอคอยอยู่ที่บ้านได้เช่นกันนะครับก็อาจจะส่งผลให้มีการทะเลาะเกิดขึ้นได้เช่นกันก็ให้มีความรอบคอบในเรื่องของความรักนะครับ ก็ขอให้ชาววันศุกร์มีสุขภาพที่แข็งแรงมีการงานดีการเงินดีมีความรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับ Eight of Swords 1 ดาบ จะมีปัญหาเกิดขึ้นในตอนแรกๆของการที่จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับที่ปัญหาเข้ามาให้แก้ไขให้จัดการแต่ก็เป็นเพียงปัญหาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับก็สามารถที่จะจัดการแก้ไขได้ด้วยดีไม่ปล่อยให้เป็นปัญหาบานปลายนะครับ Three of Swords 3 ดาบ อาจจะมีอารมณ์หงุดหงิดหรือไม่สบายใจเกิดขึ้นนะครับกับการที่อาจจะมีการผิดใจกับเพื่อนในที่ทำงาน หรือคนในที่ทำงานนั้นอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการไม่ลงรอยกันขึ้นนะครับก็อาจจะส่งผลให้กับชาววันเสาร์นั้นเกิดความไม่สบายใจขึ้นได้อาจจะส่งผลถึงความเสียหายของการงานเกิดขึ้นได้นะครับก็ขอให้ควบคุมสติด้วยดีนะครับ The Hangman วันนี้ก็ต้องใช้ความอดทนสูงพอสมควรนะครับกับการที่ ให้งานในวันนี้นั้นผ่านไปได้ด้วยดี บางอย่างก็ต้องรอคอยอาศัยในเรื่องของวันเวลา ในวันต่อๆไปอีกด้วยนะครับที่วันนี้บางทีการแก้ไขอะไรนั้นไม่ได้สำเร็จเสร็จสิ้นกับปัญหาที่เกิดขึ้นก็ได้นะครับในเรื่องการเงิน จะรู้จักในเรื่องของการใช้จ่ายเงินที่มีระบบระเบียบไม่มีการฟุ่มเฟือย มีการรู้จักใช้เงินให้มีความพอดีพอดีนะครับ และวันนี้ให้ระมัดระวังในเรื่องของการเสียเงินทองทรัพย์สิน ที่อาจจะไม่อยากจะเสียเกิดขึ้นได้นะครับ อาจจะมีเรื่องจุกจิกให้เสียเงินหรือให้ระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงเงินได้เช่นกันนะครับวันนี้ก็ขอให้มีความรอบคอบในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของความรักคนโสดวันนี้ก็อาจจะเจอปัญหากับการที่จะมีการเริ่มต้น ที่จะมีรักเกิดขึ้นนะครับ ที่อาจจะต้องอาศัยในเรื่องของความกล้าก็มาช่วย ส่วนคนที่มีคู่นะครับจะมีปัญหาเข้ามาให้ต้องแก้ไขกับความรักความสัมพันธ์ ที่อาจจะต้องใช้ความอดทนเข้าหากันเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานะครับไม่ให้ปัญหานั้นบานปลาย ซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาพอสมควรกับการแก้ไขปัญหานะครับ ก็จับเข่าคุยกันด้วยดีนะครับขอให้ชาววันเสาร์มีสุขภาพที่แข็งแรงมีการงานดีการเงินดีมีความรักที่ดีๆมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ การอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงรายวันดวงประจำวันที่ 16 ธันวาคมพุทธศักราช 2565 ซึ่งเป็นดวงของผู้เกิดทั้ง 7 วันเกิดนะครับ ก็ได้อ่านครบทั้ง 7 วันแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณทุกการกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ